โอ้โห กลับมาเจอกับพี่นันอีกแล้วนะคะ ในช่วงเย็นๆแบบนี้ค่ะ เราก็ยังคงอยู่นะคะกับงานมหกรรมวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งชาตินะคะ ประจำปีนี้ซึ่งจัดกันแบบยิ่งใหญ่เลยทีเดียวค่ะไลฟ์นี้นะคะพี่นันก็จะพาน้องๆนะคะ ไปทำความรู้จักกันด้วยกับอีกหนึ่งบูธที่มีความน่าสนใจเชื่อว่าน่าจะเป็นอาชีพในฝันของน้องๆแน่นอนเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าระหว่างนี้นะคะพี่นันก็เดินเยี่ยมชมแต่ละบูธนิดนึง ให้น้องๆได้แบบเห็นบรรยากาศกันค่ะอย่างบูธนี้นาลิสนะคะ ก็เรื่องราวของดาราศาสตร์ สุริยุปราคาจันทรุปราคาของเขานะคะ มีปรากฏการณ์อะไรยังไงบ้าง กิจกรรมถ่ายภาพเยอะแยะเลยนะคะ ที่บูธนี้ก็น่าสนใจอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มาอีกหนึ่งบูธนี่เดินผ่านนะคะบูธของอพวช ที่ครบรอบ 25 ปีเต็มแล้วนะคะนี่เลย มีพิพิธภัณฑ์มากมายหลากหลายค่ะ ที่ย่อแล้วก็จำลองมาให้น้องๆนะคะ ได้เห็นกันค่ะว่าถ้าได้เดินทางไปที่อพวช แล้วเนี่ยจะได้เจอกับพิพิธภัณฑ์อะไรกันบ้างนะคะ วันนี้เราก็โหจัดบูธแบบใหญ่มากนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพี่ยีราฟ <laughs> นะคะน้องๆก็จะได้เห็นกันด้วยแหละ ดังนั้นใครที่บอกว่าอยากที่จะมาชมเลยที่บูธจริง ๆ ก็แวะเวียนมาได้บรรยากาศในช่วงเวลานี้ค่อนข้างจะแบบน้องๆ เยอะมากเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ผู้ปกครองก็จะเยอะด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดใช่ไหมอยากจะให้เดินทางมาที่งานกันเยอะๆเลยค่ะ เพราะว่าเหลือเวลาแค่ไม่กี่วันแล้วนะคะ เชิญชวนน้องๆแล้วกัน แต่ว่าถ้าเดินทางไม่สะดวกก็รับชมสดกันแบบนี้ได้นะคะ แต่ว่ามาถึงอีกหนึ่งบูธแล้วค่ะ ที่พี่นันบอกว่าจะพาน้องๆมาชมกันนะคะนั่นก็คือ Thai PBS นั่นเอง เรามีสาวสวยอีกหนึ่งคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ พี่ไอริน
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็พี่แนนนั่นเองนะคะตอนนี้เราอยู่ที่บูธอะไรนะคะพี่ไอรินคะ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธของ Thai PBS ช่องหมายเลข 3 ค่ะ
โอ้โห นะคะ วันนี้เนี่ยก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวที่จะให้น้องๆ ได้ทดสอบความสามารถกัน
ใช่แล้ว
มีหลายโซนที่พี่ไอรินจะแนะนำด้วย
ถูกต้องค่ะ วันนี้มีกิจกรรมมาให้น้องๆได้ร่วมสนุกเยอะเลย เพราะว่าวันนี้เนี่ยจริงๆเราเตรียมคอนเซปต์มาด้วยค่ะพี่แนน
อ๋อค่ะ
พี่แนนรู้หรือเปล่าว่าทุกวันนี้เนี่ยจริงๆโลกของเราเนี่ยเริ่มจะใกล้อยู่ไม่ได้แล้ว
เฮ้ย แล้วเก็บเสื้อผ้าทันไหมตอนนี้
อืม เก็บเสื้อผ้าเลยค่ะ
<laughs>
เพราะว่าเราจะต้องเตรียมตัวย้ายไปอยู่นอกโลกแล้วในอนาคตเขามีการวิจัยมาแล้วว่าเราอาจจะต้องหาดาวดวงอื่นอพยพไปอยู่
โอ้ จริงเหรอ เฮ้ย เรื่องจริงอะ
เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ Thai PBS ของเราก็เลยมาในคอนเซปต์ของพาน้องท่องดาวอังคารกับ Thai PBS Kids Explorer ค่ะ
โอ้โฮเราอาจจะยังไม่ได้เดินทางไปหรอกแต่ว่าในบรรยากาศแบบเนี้ยเราได้จำลองให้ว่าเฮ้ยถ้าไปอยู่บนดาวอังคารหรืออะไรอย่างเงี้ยมันต้องทำยังไงบ้างไง
ตื่นเต้นมากๆแน่ๆค่ะ
อา
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าว่าในบูธมีกิจกรรมอะไรกันบ้าง
ดีเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะให้พี่ไอรินนำไปเลยนะคะเอาล่ะ
มาเลยค่ะพี่แนนเชิญเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาโซนแรก
อาได้นะคะมาทางด้านนี้ก่อน
มาทางด้านนี้ก่อน ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมเวิร์กช็อป
ค่ะ
กิจกรรมเวิร์กช็อปให้น้องๆเนี่ยได้มาประดิษฐ์ ไม่ว่าจะเป็นนี่กิจกรรม magnet นะคะ
อ๋อ magnet
ใช่ค่ะ
อันนี้คือมีตัววัสดุให้
ใช่ เราจะมีตัววัสดุให้เป็น magnet ให้น้องๆมาระบายสีกัน
ค่ะ ค่ะนะคะก็น้องๆสามารถที่จะมาระบายสีกันได้เองนะคะสามารถที่จะเป็น magnet แบบที่ไม่เหมือนใครเป็นอันเดียวในโลกเลย
ถูกต้องอันเดียวในโลกให้น้องๆเนี่ยได้มาสร้างตามแต่จินตนาการของตัวเองเลย
ใช่แล้วนะคะก็
ใช่แล้ว
น้องๆสามารถที่จะมารับได้เลยทางด้านนี้นะคะก็เห็นลักษณะของเขาเป็น magnet จะเป็นแบบเหมือนดาวเสาร์ดาวพฤหัสอะไรแบบเนี้ย
ใช่มีนักบินอวกาศด้วย เพราะว่าแต่ละรอบเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมให้น้องๆเนี่ยได้มาส่งนักบินอวกาศไปถึงดาวอังคารกัน
อ๋อ อา
แล้วก็มีแจกของรางวัลด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะคะสนุกสนานมากเลยค่ะทางโซนนี้นะคะไปอีกหนึ่งโซนดีกว่าค่ะไปทางไหนดี
ใช่ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวขอแปะเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราพาไปดูช่องน้องใหม่ของ
อา
Thai PBS กันก่อนค่ะพี่แนน
มีช่องน้องใหม่ด้วยเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
ว้า
ยังไม่รู้กันใช่ไหมว่าเรามีช่องน้องใหม่ด้วยชื่อช่องว่า
ว ใช่แล้ว
ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุกค่ะ อยู่ทางด้านหลังตรงนี้ เดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่ามีรายการอะไรกันบ้าง
ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ นี่เดินมาด้านนี้เลย
โอ้โฮระหว่างนี้ที่บูธคนเยอะมาก
นะ ใช่ ตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดลงทะเบียนนะคะ ให้เด็กๆ
ค่ะ
พอคุณพ่อคุณแม่พามาเสร็จเรียบร้อยก็มาลงทะเบียนทางด้านนี้ก่อน
อืม นี่เลย
เดินมาทางด้านหลังตรงนี้นี่คือช่องน้องใหม่ของเรานะคะ ชื่อช่องว่า ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุกนี่
สวัสดีค่ะ
<laughs> มีมารอ
<laughs> เด็กน้อยของเรา
มีมารอ
มาทำอะไรคะ
มาเที่ยวชมงานวิทยาศาสตร์ค
มาเที่ยวชมงาน
ไอ
่ะ
อันนี้กำลังมาดูแผนผังรายการอยู่ใช่ไหมเอ่ย
้
ใช่ค่ะ
นี่
เฮ้ยเขารู้ได้ไงอะ
แสดงว่าเป็นแฟนคลับของรายการ ALTV อยู่แล้ว เคยดูหรือยังคะ
ยังไม่เคยดูค่ะแต่ว่าสนใจก็เลยมาดู
อ๋อเนี่ยค่ะก็จะมีน้องๆที่เขาสนใจหรือว่าบางคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องของรายการที่มีสาระแล้วก็สาระความบันเทิงด้วยอย่าง
ค่ะ
อาเดี๋ยวให้พี่ไอรินแนะนำน้องด้วยแล้วกันว่าเขามีแผนผังอะไรกันบ้างแต่ว่าตอนนี้เข้าเฟรมกับเราเดี๋ยวเรามีของรางวัลให้ดีกว่า
เงี้ยค่ะ ได้เลย อ่า
เราขอกระเป๋าหนึ่งใบ
อ๋อมีของรางวัลมาแจกด้วย
นะคะมอบให้กับน้องสาวสวยของเราเพราะว่าสนใจ นะคะช่องทีวีน้องใหม่กับ
ค่ะ
ALTV นั่นเองโอเค
โอ้น่ารักมาก อันนี้เป็นกระเป๋าเอามาแจก
ใช่แล้วค่ะนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ
แจกเลยเหรอคะ
แจกเลยค่ะ
โอ้แจกเลยโอเค
นะคะ
แสดงความยินดีด้วยนะฝากช่อง ALTV ด้วยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ โอเคขอบคุณมากนะคะเอาล่ะเดี๋ยวให้พี่ไอรินแนะนำหน่อยให้ดูแผนผังเขานิดหนึ่ง
ได้เลย อันนี้ใช่ค่ะพี่แนน อันนี้คือแผนผังของรายการต่างๆนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะมีตั้งแต่ตารางเวลาตั้งแต่6โมงเช้าเลย
โอ้ยแต่เช้าเลย
ไปจนถึง2ทุ่มครึ่งเลย
ค่ะ
ซึ่งแต่ละวันเนี่ยเราก็จะมีรายการ on air ออกอากาศกันทุกวันเลย
โอ้โฮ
แต่ละรายการเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นประมาณ 6 ประเภทด้วยกันค่ะสำหรับช่อง ALTV ก็จะมีประเภทแนะแนวการเรียน ประเภทเสริมสร้างภูมิปัญญานะคะประเภทแบบใครชอบทำอาหารก็จะมีรายการทำอาหาร
อืม
มีรายการที่เสริมสร้างในเรื่องของคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์
ค่ะ
อย่างล่าสุดเนี่ยที่เวทีกลางของงาน
ค่ะ
ก็มีพิธีกรจากรายการคิดคณิตพี่แม็ก
เฮ้ย
มาทำกิจกรรมที่เวทีกลางด้วย
โอ้โฮสนุกสนานกันแบบครบครันเลยแต่พี่แนนชอบอันนี้มากเลยค่ะ
ไหนคะ
ตอนบ่าย 2:15
อำแดงเหมือนกับนายฤทธิ์ <laughs> เป็นละครโหมโรงค่ะ
<laughs> โอ
ใช้
ช่อบมากนะคะ
อันเนี้ยน้องๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของแบบศิลปะวัฒนธรรมไทยเมื่อก่อน เพราะว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยบางทีโซเชียลเยอะเนาะอาจจะไม่เคยรู้จักว่าโหมโรงคืออะไร
อ๋ออืมใช่ ใช่จริง
ก็สามารถติดตามชมได้ช่วงเวลาประมาณบ่าย 2:15ค่ะ
นี่ฝากไว้ด้วยกับ ALTV กดเลขอะไรนะคะ
เลข 4 ค่ะ ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุกพื้นที่การเรียนรู้สำหรับทุกคนเลย
โอเค รอชม
รอชมได้เลยค่ะ
นะคะเอาล่ะเราไปกันต่อด้านในตามกันมาเลย
นี่ เดี๋ยวเราทะลุมาด้านนี้เลยดีกว่า
มาเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ อันนี้เราจะเข้าสู่โซนของการประดิษฐ์อีกหนึ่งโซนด้วยกัน
โอ้โฮ นะคะทางด้านนี้ อีกหนึ่งกิจกรรมที่รออยู่นะคะอีกหนึ่งกิจกรรมที่รออยู่ให้พี่ไอรินแนะนำเลยนะคะ
นี่ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่แน่นอนคอนเซปต์ของเราคือจะไปดาวอังคาร เพราะฉะนั้นค่ะเราก็จะต้องมีรถสำรวจดาวอังคาร
อ๋อใช่ นั่นน่ะสิคล้ายๆเป็นจำลองเหมือนเป็นยานสำรวจดาวอังคาร
เป็นรถเลยค่ะรถที่เขาเอาไว้สำรวจพื้นที่ดาวอังคารว่าเราเนี่ยจะสามารถนำสิ่งมีชีวิตไปอยู่ที่นั่นได้หรือเปล่า
อ๋อเป็นรถเลย อ๋อใช่เราต้องสำรวจก่อน
ถูกต้อง
มา
เราก็เลยจำลองเอารถจริงๆเนี่ยแหละมา แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยได้ทำการประดิษฐ์กันนะคะ
โอ้โฮ
โดยใช้วัสดุ reuse เช่นฝาขวดน้ำที่น้องๆเนี่ยดื่มเสร็จแล้วหรือว่าไม้ไอศครีมที่ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องทิ้ง
ค่ะ
เราก็เอามา reuse ใช้ใหม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
นี่นะคะน้องๆก็จะพอทำรถเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วยังไงอะคะพี่ไอรินเอากลับบ้านไปเลย
นี่ นี่เอากลับบ้านไปเลยด้วย แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องของแรงต้าน
อ๋อ
แรงต้าน เวลาที่เราให้ตัวรถเนี่ยขับเคลื่อนไป เราจะต้องใช้หนังยาง
อืม อ๋อ
ดึงแล้วก็หมุน
ค่ะ
เพื่อส่งตัวรถเนี่ยให้ขับเคลื่อนที่ได้ซึ่งเราก็จะมีเป็นสนามแข่งรถนะคะ
อ๋อ
จัดไว้ให้น้องๆด้วยคือเดินข้ามจากฝั่งนี้ไปปุ๊บก้าวเข้าพัทยาเลยไปสนามพีระเซอร์กิตเลยค่ะ
นู่น <laughs> หนึ่งก้าวไปสู่ชลบุรีเลยจ้ะ
หนึ่งก้าวไปสู่ชลบุรีเลยนะคะ
เอ อนะคะไม่พอทำรถแล้วคือเราก็อยากรู้ไงรถเราแรงหรือเปล่า <laughs>
อ่ะใช่ให้น้องๆเนี่ยได้แข่งกันแล้วก็แต่ละรอบเราจะมีการจัดแข่งจนถึงรอบ final แล้วก็มีแจกกระเป๋าจาก
อ๋อ
Thai PBS กับกล่องข้าวด้วย
มีแข่งด้วยโอ้โหมีทัวร์นาเมนต์นะจ๊ะไม่ธรรมดา
ใช่ มีทัวร์นาเมนต์ค่ะเป็นการแข่งขัน Super Lab Thai PBS Racing
ไอ้หนีนะคะอ่ะเอาเป็นว่าอันนี้ก็เป็นกิจกรรมภายในบูธแต่ว่าเดี๋ยวเราโหเนื่องจากน้องๆเยอะมากเราข่อไปแจกรางวัลน้องๆกันนิดนึง
ใช ได้เลยค่ะได้เลยเอาตรงไหนดี
เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะว่าน้องๆฝั่งนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีสมาธิในการทำมาก
มีสมาธิอยู่เพราะว่าน้องๆตรงนี้เขาดูรายการสอนศิลป์เยอะจากไทย PBS นะคะ
<laughs> ด้านนี้ไหมด้านนี้ไหมนะคะ
ด้านนี้ก็ได้ค่ะด้านนี้ก็ได้ค่ะพี่แนนจิ้มเอาเลยค่ะ
สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ
ชื่ออะไรลูก
ชื่ออานะครับ
ชื่อเล่นว่าอะไรเพื่อนเรียกว่าอะไร
ชื่อเรียกว่านะ
เพื่อนเรียกว่าณนะคะณทำอะไรลูก
ระบายสีครับ
ไม่น่าถามเลยพี่นาบอกไม่น่าถามเลยผมระบายสีอยู่ครับนะคะณพี่นันถามนิดนึงรู้เปล่านี่อยู่บูธอะไรรู้ยัง
เนี่ย
ไม่รู้ครับ
<laughs> เนี่ยนะเราอ่ะต้องแบบเรียนรู้ด้วยว่าเราอยู่บูธอะไรนะลูกไทย PBS รู้จักเปล่า
รู้จักครับ
รู้จักเคยดูไหม
ดูทุกวันเสาร์ครับ
ไอ้ย่าแล้ววันอื่นทำอะไรอ่ะ
เคยดูบ่อยๆหรอ
วันอื่นทำอะไร
จำรายการหม้อข้าวหม้อแกง
เอ้ยชื่อรายการบอกชื่อรายการถูกค่ะ
ดูจริง เอาบอกชื่อเลย
มีเพื่อนผมอยู่ในรายการด้วย
อ๋อมีเพื่อนเขาไปถ่ายรายการ
อ๋อ นะคะดังนั้นตอบชื่อรายการถูกเอามอบเลยกันหนึ่งค
เย
น้
มอบหมวกให้เลย
เย้ใส่เลยลูกใส่เลยลูกนะคะเก็บเลยแก
สุดยอด
เขาไม่ใส่จ้ะเธอ สวัสดีค่ะตัวเล็กตัวเล็กคุยกับเรานะสวัสดีค่ะ ฮัลโหล คุยเล่นไหม
<laughs> สนใจสนใจไม่แหละ
เราไม่เอา
ทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่า
ชื่ออะไรลูก
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเล่นใช่ไหมครับ ชื่อเล่นใช่ไหมครับ
ชื่อเล่นชื่อเล่น
ชื่อดีทีครับ
ดีทีดีทีกำลังทำอะไรคะ ยังไม่เสร็จได้นะคะดีทีดีทีมีไลน์ไหมถ้ามีไลน์เนี่ยเดี๋ยวช่วยมา
อืม
add ไลน์กันหน่อย เอาป่ะ add ไลน์ได้ไหมได้ใช่ไหมเดี๋ยวพอเราทำเสร็จอะเราไลน์มาบอกนะ ได้ป่ะ โอเคเดี๋ยวให้ทำเสร็จก่อนแล้วค่อยไลน์มาบอก
อ๋อเหรอ
<laughs> เอามอบของมอบของ
ไม่มีแจกเหรอ รับของรางวัลก่อนลูกดีทีใช่ไหมลูก
ดีทีนะคะ
อยู่บูธอะไรก่อน ไทยอะไรลูก ไทยอะไรลูก
ไทย PBS
เยี่ยมมากครับผมสวมให้เลยนี่แน่
<laughs>
เอาไปเลย
พี่ไอริน
เก่งมากเก่งที่สุดจ๋าพี่แนน
ตรงนี้เด็กเด็กเยอะเด็กเยอะเด็กเยอะ
ตรงนี้นะคะเราจะถามตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เลยสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ทุกค
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันนี้ไม่ใช่เด็กค่ะกลมกลืนเหลือเกิน
น <laughs> ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่คะ
ชื่ออะไรครับผม
ทำอะไรอยู่ ชื่ออะไรชื่ออะไร
นาวา
อ๋อสักอย่างชื่อณเดชน์
ณเดชน์เหรอยาย่าอยู่ไหนอะลูก
น้องบอกชื่อณเดชน์ใช่
จะแต่งเมื่อไหร่ลูก
ไม่ใช่ อ่ะโอเคไม่เป็นไรเราให้น้องๆได้มีสมาธิกับการทำรถดีกว่านะคะดังนั้นเรามอบหมวกเลยให้พี่ไอรินเป็นคนมากน่ารักมากเล
ค่ะ มอบให้หมดเลยเหรอคะโอ้ใจดีมากๆเลย
ย โอเคนะคะอ่ะเด็กไป
เดี๋ยวเรามอบหมวกให้เลย เอาหมวกไหมลูกมา หมวกไหมครับ
มอบเลยนี
อ๋อครับผม พี่แนนอันนี้ครับ
ไปเลยค่ะ
ครับผ
<laughs>
ม
นี่นะคะ
มอบให้เลยใส่เลยอันนี้ไม่ค่อยเด็กเท่าไหร่แล้วค่ะ
เด็กด้วยใช่ไหมคะด้านนี้
ใช
<laughs> อ่ะโอ้โหนี่เราก็มาแจกกันแค่ประมาณนึงก่อนนะคะเพราะว่าที่นี่ด้วยนี่ด้วย
่ ค่ะ ทางนี้ดีกว่า ทางนี้ดีกว่านี่
นี่เด็กน้อยเด็กน้อย
สวัสดีค่ะคุณพ่อ สวัสดีค่ะคุณลูก
ชื่ออะไรลูก
ชื่ออะไรคะคนสวย
หยกค่ะ
น้องหยกเหรอคะน้องหยกมองกล้องหน่อยลูกโบกมือหน่อยลูกโบกมือ
หยกมองเพื่อนหน่อยหยกมองเพื่อน อ๋อ
สุดยอดสุดยอดนี่
หยก
บอกอะไรทำได้นะลูกเนาะ
เออโตขึ้นอยากเป็นอะไรลูก
แล้วก็อยากเป็นพยาบาลค่ะ
พยาบาลรักษาคนไข้ใช่ไหมคะ
นี่เป็นพยาบาลอายุเท่าไหร่น้องโยก
5 ขวบครึ่งค่ะ
5 ขวบครึ่ง
5 ขวบครึ่งแล้วปีหน้าเราจะอายุเท่าไหร่
ไม่รู้
แม่ 6 ขวบสิลูก6 ขวบ
<laughs> เอ อเนี่ยแหละเราแค่มาสัมภาษณ์พูดคุยแล้วก็มอบหมวกให้เลยค่ะพี่ไอรินค่ะเย
มอบเลยเหรอคะ โอ้โหโยก้เก่งมากลูกขอให้ได้เป็นพยาบาลนะคะไม่สนใจอยากเป็นผู้ประกาศข่าวบ้างเหรอลูก
เดี๋ยวถามด้านนี้ <laughs> ด้านนี้รู้ไหมว่าอยู่บูธอะไร
ไทย PBS
ไทย PBS แล้ว
เฮ้ยสุดยอด
รู้ไหมว่าเขากำลังจะมีช่องอีกช่องนึงอ่ะเป็นช่องย่อยของไทย PBS อ่ะช่องชื่อว่าอะไรรู้ป่ะ
ALTV
เฮ้ย บ้าไปแล้ว
ช่องอะไรนะได้ยินไม่ชัด
ALTV
สุดยอด
เฮ้ยทำไมรู้อ่ะ <laughs> แม่บอก
ไปดู
อ๋อเขาดูมาตอบถูกไหม
ดูมาเหรอลูก ขอสักรายการหนึ่งได้ไหมครับผม ดูรายการอะไรมา ดูรายการอะไรมา
จำชื่อรายการไม่ได้
รายการอะไรโอเค ไม่เป็นไร ตอบถูก2ช่องอาแจกให้เลยครับผม
เย
มอบมง มอบมง
้ <laughs>
ใส่แบบแรปเปอร์นะลูก
เออ
โย่
เออนะคะอ่ะโอเคโอ้โหนี่คือบรรยากาศภายในบูธที่น้องๆมาทำกิจกรรมกันค่ะแต่ว่าตอนนี้พูดถึงไทย
ใช่ค่ะ
PBS ไทย PBS เขาก็ต้องมีการจำลองห้องแบบสตูดิโอด้วย
ค่ะ ถูกต้องก็คือวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นคอนเซปต์รายการ
โอ้ เออ
เราเนี่ยจะพาน้องๆนะคะ มาจำลองยกสตูดิโอมาจาก Thai PBS เลย
โอเคดังตอนนี้มีน้องอ่านข่าวอยู่ค่ะพี่ไอรินเข้าไปได้เลยค่ะเข้าไปใกล้ๆนิดนึง
ใช่แล้ว เดี๋ยวตรงนี้น้องกำลังอัดอยู่
อ่า
เพราะว่าเรามีการอัด casting ด้วย
อ๋อมี casting
ก็คือน้องๆทุกคนที่มาที่เนี่ยค่ะ เราจะให้น้องๆเนี่ยทำการอัด casting เป็นผู้ประกาศข่าวเสมือนจริงเลย
อ๋อ
แล้วก็น้องๆทุกคนเนี่ยจะมีสิทธิ์ได้เป็นผู้ประกาศตัวจิ๋วหรือว่าเป็นพิธีกรประจำรายการ Thai PBS ด้วย ถ้าเกิดว่าใครที่เข้าตาโปรดิวเซอร์ของเรา
ถึงว่าน้องๆเคร่งเครียดกันมากนะคะถึงว่าพี่ไอรินแบบเออไม่อยากจะไปรบกวนน้องใช่ไหมอ๋อมีที่มาที่ไป
ตรงนี้น้องๆก็คือเหมือนเตรียม casting จริงเลยค่ะพี่แนน
ว้า นะคะดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็อยากจะให้เป็นบรรยากาศของการรายงานข่าวแบบด้านหลังนี้ใช่ไหมคะอันนี้คือเขารายงานข่าวที่ไหนคะเนี่ย
ใช่แล้ว อันนี้เนี่ยก็คือเราไปรายงานข่าวกันถึงดาวอังคารเลย
โอ้โฮ
ไม่ใช่รายงานข่าวที่โลกนะคะ ออกนอกโลกไปรายงานข่าวกันเลยทีเดียว
อ๋อ นี่นะคะแล้วก็จะมีบทหรือว่าเนื้อหานะคะมาให้น้องๆได้อ่านกันแบบจริงจังเลยอะมีกล้องมีไฟมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะอะเราไม่รบกวนสมาธิน้องดีกว่า
ค่ะ
เราให้น้องได้แบบอ่านข่าวไปนี่นะคะ
ตอนนี้น้องๆกำลังอ่านข่าวกันอยู่
เรามาดูว่าเป็นนักข่าวตัวน้อยหรือเปล่า
ใช่แล้วใช่แล้วพี่แนนอยากจะไปอ่านข่าวบ้างไหมคะ
เอ อ อยากไปอ่านมากเลยค่ะแต่ว่าเห็น
อยากไปทดลองอ่านข่าวไหมคะเดี๋ยวรอต่อน้องเลย
เออ
เดี๋ยวน้อง casting เสร็จแล้วส่งพี่แนนขึ้นไปอ่านต่อเลย
ได้เลยค่ะก็ในช่วงท้ายนี้นะโอ้โฮสนุกสนานมากเลยนะคะกับการเดินเล่นกันในบูธ
ค่ะ
Thai PBS นะคะช่วงท้ายอยากจะให้พี่ไอรินนะคะเชิญชวนน้องๆให้มาที่บูธเราหน่อยมีอะไรที่แบบอยากจะให้น้องดึงดูดเข้ามากันเยอะๆมีอะไรบ้าง
อืม ก็นี่เลยค่ะกิจกรรมเวิร์กช็อปของเราอย่างที่เห็นกันไปนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปให้น้องๆเนี่ยได้มาประกาศข่าวเป็นนักข่าวตัวจิ๋วฝึกกันมาเรายกกันมาทั้งสตูดิโอทั้งโปรดิวเซอร์เลย
ค่ะ โอ้
เด็กๆก็จะได้มาเรียนรู้ว่าเบื้องหลังการประกาศข่าวเนี่ยเขาทำกันยังไงบ้างนะคะ แล้วก็อาจจะมีโอกาสได้เป็นนักข่าวตัวจิ๋วกับเราด้วย รวมไปถึงกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะ
ค่ะ
น้องๆก็สามารถมาร่วมสนุกได้ แล้วก็ในรอบประชาสัมพันธ์ของเรา เรามีแจกกระเป๋า
โอ
จากไทย PBS ด้วย
้ โอ้
แล้วก็มีแจกกล่องข้าวจาก Thai PBS ด้วย หลายคนก็จะชอบคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะ
นี่นะคะก็
ใช่
มากันเยอะๆก็แล้วกันนะคะสำหรับน้องๆที่กำลังรับชมกันอยู่ตอนนี้ค่ะพี่ไอรีนเขารับชมผ่านทาง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะฝากน้องๆ
อืม
search คำว่า NSTFair Thailand ค่ะน้องๆก็สามารถที่จะรับชมสดแบบนี้ได้นะคะหรือว่าไปที่เว็บไซต์ก็ได้ค่ะ www.thailandnstfair.com นั่นเองนะคะแล้วก็ฝากสแกน QR code add ไลน์กันนิดนึงนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยจะมีนะคะส่งข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับงานนี้ว่าเหมือนเป็น
อา
guide visitor พอได้ปุ๊บเนี่ยน้องงงมาก
อือฮึ เหรอคะ
บางทีน้องมาแล้วน้องงงไม่รู้จะเดินไปทางไหน
อ๋อเข้ามาปุ๊บหลงเหมือนเขาวงกตงี้เหรอ
add ไลน์ ใช่เพราะว่าโอ้โฮบูธเยอะมาก add ไลน์ค่ะสแกน
ค่ะ
QR code เพื่อที่จะได้รับเป็น guide visitor เป็นผู้นำทางในการเดินน้องๆจะได้รู้ว่าเฮ้ยอย่าง
อืม
Thai PBS เนี่ยเขาอยู่พิกัดไหน
ใช่ค่ะ
นะคะก็สามารถที่จะ add ไลน์เป็นเพื่อนกันได้ฝากไว้ด้วยแล้วกันเพราะว่าในทุกๆการ live and share นะคะการชมไลฟ์แบบนี้เนี่ยน้องๆมีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับนะคะเราแจกเป็นโทรศัพท์มือถือด้วยค่ะพี่ไอริน
แจกโทรศัพท์มือถือด้วยเหรอคะ
ใช่แล้วแจกทุกวันด้วยนะนะคะวันละ1เครื่องนั่นเองนี่ค่ะพี่ไอริน
โอ้โฮขอเลยได้ไหมคะ โหลดเลยค่ะ
<laughs> พี่ เออพี่ไอรินน่ะหมดสิทธิ์แล้วเพราะว่าพี่ไอรินออกสื่อแล้วถ้าพี่ไอรินได้จะเออไม่ได
อ้าวไม่ได้เหรอคะ อ๋อเดี๋ยวน้องรู้ใช่ไหมคะ อ้า
นะคะอ่ะก็ถ้าอยากจะซื้อต่อพี่แนนได้
ซื้อต่อพี่แนนอ้าวพี่แนนได้ไปแล้วเหรอคะ
<laughs> ไม่ได้
ทำไมโลกไม่มีความยุติธรรมแบบเนี้ยคะ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้เพียงแค่ like and share ในไลฟ์นี้หรือไลฟ์ไหนก็ได้นะคะก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับโทรศัพท์มือถือ1เครื่องนี้เอ
ค่ะ
งนี่นะคะ1 ทุ่มตรงเราจะประกาศผลรายชื่อผู้โชคดีนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันกับกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้ว ยังไงน้องๆ มาที่นี่กันให้เยอะๆกันแล้วกันพวกเราค่ะรอต้อนรับน้องๆกันอยู่นะ โอเคสำหรับตอนนี้นะคะพี่ไอรินแล้วก็พี่แนนหมดหน้าที่ลงแล้วนะคะเราจะไปพบกับความสนุกกันต่อที่ไหน
อ่า
รอติดตามกันให้ดีแล้วกันนะคะ ช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้
บ๊ายบาย